สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ครับ ก็มาเริ่มกันนะครับในส่วนของหุ้นที่ลูกเพจถามกันเข้ามาเลยนะครับในวันนี้ ก็ตัวแรกครับเราจะมาดูในส่วนของทาง CBG กันก่อน นะสำหรับ CBG นะครับถามว่าเป็นไงนะในช่วง วีคที่ผ่านมาแล้วกันนะครับสำหรับตัว CBG เนี่ยเรายังเห็นภาพนะของการแกว่งนะครับแกว่งอยู่ประมาณสัก 64 บาท 25 สตางค์ ถึง 68 บาท 50 สตางค์นะครับราคาก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับซึ่งถ้าหากเราดูในส่วนของพวก RSI ประกอบเนี่ยอาจจะเห็นสัญญาณที่ เรียกว่าเป็นเชิงบวกมากยิ่งขึ้น จากการที่หลัก RSI เองเนี่ยสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือโซน oversold ได้แล้วนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดูดีนะฮะสำหรับตัว CBG ดังนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นนะใน week ที่จะถึงเนี้ยสำหรับตัว CBG คืออะไร ก็อยากเห็นการที่ราคาเนี่ยครับสามารถ break high เดิมได้คือตรง 68 บาท 50 สตางค์ซึ่งหากผ่านได้นะครับเราจะเห็นแนวต้านถัดไป ที่ 72 บาท 50 สตางค์สำหรับตัวของ CBG ถัดไปครับ นะครับถ้าเรามามองในเชิงของพื้นฐานล่ะสำหรับตัว CBG เป็นไง CBG เนี่ยถ้ามองในเชิงของพื้นฐานจะเห็นว่ามี target price นะครับอยู่ที่ 84 บาท 75 สตางค์มี upside ร่วม 26% แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มีนักวิเคราะห์แล้วกันนะครับอยู่บางเจ้านะครับก็ให้ตัวของ target price เนี่ยอยู่แค่ 65 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มี recommend sell ออกมาเหมือนกันนะครับสำหรับตัว CBG ดังนั้นโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ลุ้นนะลุ้นว่าราคาเนี่ย จะเบรกตรง 65 บาท 50 นะครับถ้าเบรกได้ก็สวยครับสวยงามนะครับแล้วก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งแถว 72 บาท 50 สตางค์สำหรับตัว CBG ถัดไป จะเป็นในส่วนเดลต้าตามรูปนี้เลยนะคือเรายังเห็นเดลต้าเนี่ย มีแนวรับสำคัญ แถวแถวโซน 70 ถึง 73 นะครับอยู่ในโซนนี้ครับ 70 ต้นๆอ่ะนะครับ ซึ่งรอบล่าสุดก็เอาอยู่จริงๆเนาะเอาอยู่จริงๆเลยอันนี้ตีไว้น่าจะสักพักนึงละเรามองว่าเนี่ย ตรงโซน 70 ถึง 73 เนี่ยเป็นโซนที่แบบค่อนข้างแข็งสำหรับเดลต้านะครับ ดังนั้น วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวนะครับปิดขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 76 บาท ซึ่งถ้าดูจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากลงมา test ตรงแถวโซนเนี้ยเสร็จมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นไปอะเนาะดังนั้นถ้าดูจากรูปเนี่ยถามว่าฟื้นตัวขึ้นไปเนี่ยไปไหนล่ะ ก็จะเห็นแถวโซน 80 บาทนะครับเป็นต้านสำคัญ กับ 90 บาทนะสองโซนนี้เลยสำหรับตัวเดลต้านะแนวต้านของเขา แต่ นะครับแต่ถ้ามองในเชิงของพื้นฐานล่ะ พื้นฐานบ่งชี้ว่าเดลต้านะตรงนี้คือ fully value แล้วนะครับคือราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับไม่ควรที่จะแพงไปมากกว่านี้ นะครับแล้วก็ recommend นะครับของนักวิเคราะห์ แต่ละเจ้าเนี่ยก็ ค่อนข้างออกมาทาง sell นะครับสำหรับตัวเดลต้า อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้อง ระมัดระวังนะครับในเชิงของพื้นฐานแล้วเนี่ยอาจจะ ดูไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับตัวเดลต้า ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ Ditto จะเห็นว่า Ditto เองเนี่ย ราคานะครับมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆ นะในช่วงก่อนนั้นเนี่ย เคยขึ้นไปทำ high สุดที่แถวๆโซน 68 บาท ก่อนที่จะปรับตัวลงมาล่าสุดเนี่ยเหลืออยู่ที่ 22 บาทเท่านั้น นะ โดย หากเราสังเกตในเชิงของราคาเนี่ยเห็นว่าราคาก็ยังคงแบบทำ new low เรื่อยๆเนาะ RSI ก็ยังอยู่ในโซน oversold อยู่ ดังนั้นตอนนี้มันก็ยังไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบจะต้องแบบรีบเข้าไปซื้อ เพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณซื้อในเชิงของเทคนิคเลย ถามว่าตัวของ Ditto เนี่ยในเชิงเทคนิคมันจะน่าสนเมื่อไหร่นะครับ ก็อาจจะน่าสนเมื่อ RSI สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ oversold ได้ นะ ก็ถ้ามองเชิงของราคาอาจจะเห็นอยู่แถวๆโซนสัก 23 บาท นิดๆนะครับ 23 บาทนิดๆก็น่าจะได้เลยนะผมว่า ประมาณแถวๆโซนเนี้ย23 บาทนิดๆก็น่าจะ เริ่มเห็นนะครับในส่วนของ RSI ที่แบบกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ oversold ได้แล้ว ถ้าผ่านได้อีกทีหนึ่งก็อาจจะมาเจอกันแถวโซน 24 บาท 80 สตางค์นะครับแถวโซน 24 บาท 80 สตางค์ผ่านไปได้อีกทีหนึ่งเจอแถว 28 บาท 50 สตางค์เลยนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ ถ้าดูจากปัจจุบันก็ยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกอะไร นะครับสำหรับตัว Ditto เพราะว่า RSI ยังอยู่ในโซน oversold อยู่นะครับ โอเค ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ ESSO ESSO เนี่ย เท่าที่คุยไว้คราวก่อนเนาะ ผมจำได้เลยตัวนี้ คือตอนนั้นเนี่ยราคามันขึ้นไปโซนบนมากเลยแล้วผมค่อนข้างกังวลว่าแบบ มันจะผ่านได้จริงหรือนะครับ ราคาที่เหมาะสมจริงๆ มันควรอยู่แถวโซนแบบ 9.8 ตอนที่ทำดิวอะ ดังนั้นมันก็ลงมา แต่เซอร์ไพรส์ผมนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันลงมาต่ำกว่า 9.8 ซึ่งตอนนั้นผมก็ให้แนวรับอีกแนวหนึ่งนะคือ 9.25 นะครับเพราะว่า 9.25 มันมาจากโซนที่แบบเนี่ยติดๆเนี่ยขึ้นมาแถวโซนนี้ชอบติดทุกทีเลยนะครับแล้วพอลงมาถึง 9.25 เสร็จก็สะบัดกลับขึ้นมาจริงนะครับก็ตอนนี้ปิดที่9บาท60 สตางค์สำหรับตัว ESSO ดังนั้นถามว่าเอาไงต่อดีล่ะ ใน week หน้า ESSO ผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไร น่าจะอยู่ใน range เนี่ยครับ9บาท25 ถึง9บาท80 แกว่งในกรอบ นะครับสำหรับ ESSO ในเชิงของพื้นฐานเนี่ยaverage target price อยู่ที่ 11 บาท 10 สตางค์มี upside ร่วม 15% ถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามี recommend buy อยู่ 3 เจ้านะครับโฮอยู่ 2 เจ้า สำหรับตัว ESSO ก็ค่อนข้างที่จะดู โอเคอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า มี recommend sell แล้วก็มีคนที่ให้ target price ที่ต่ำที่สุดเนี่ยคือ 8 บาท 30 สตางค์ ถัดไปครับเป็นตัวของ JMT ซับ JMT เนี่ย เรายังเห็นว่าราคาก็ยังอยู่ในโซน oversold อยู่นะครับ ก็ยังอยู่ที่ระดับ 27 ไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับใช้คำว่ายังไม่มีสัญญาณ การกลับตัวแต่อย่างใดนะครับในเชิงของเทคนิคซึ่ง มันจะน่าสนใจเมื่อแบบอาจจะเห็นราคากลับขึ้นมายืนเหนือสัก 32 บาท 75 สตางค์เนี้ยนะครับค่อยน่าสนใจหน่อย แล้วก็ลุ้นนะครับ ต้านถัดไปอาจจะเห็นอยู่แถวๆโซน 36 บาท 50 แล้วก็จุดปิด gap นะครับประมาณ 38 บาท ถ้าตัว JMT ก็ถือว่า เนี่ยกำลังพยายามที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ oversold ให้ได้ นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า พอเข้าจริงเนี่ยมันจะขึ้นไปยืนเหนือ oversold ได้ไหมเนาะแล้วก็ถ้ามองในเชิงของพื้นฐานเนี่ยสำหรับ JMT ก็มี upside ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ รวมๆ 50% โดยนักวิเคราะห์นะครับเกือบทุกเจ้านะครับ แนะนำเป็น buy นะครับ target price ที่ต่ำที่สุดคือ 33 บาทนะครับ ก็แถวๆนี้เลยนะ SUSCO เราเห็นราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย สวนทางกับตลาดเลยนะเฮ้ยจริงๆวันนี้ยอมรับนะ ผมไม่ได้ดูตัวเนี้ย ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูตัวนี้เลย แล้วก็ เฮ้ย มันสวนตลาดมาแบบชัดเจนมากอะ ราคาก็ลุ้นนะลุ้น high นะครับลุ้น high ตรง4บาท64นะครับ ตรง high เดิม ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ถามว่าเคยมี high สุดเท่าไหร่โอ้ลุ้น all time high เลยนะแบบ SUSCO ลุ้น all time high เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังเป็น up trend อยู่นะครับ ราคาทำ new high เรื่อยๆเลย แล้วลุ้นทำ all time high นะครับ ตรง4บาท64 ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยนะสวยสวยงามจริงๆนะครับเชิงเทคนิคเนี่ย เราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า SUSCO เนี่ยค่อนข้างที่แข็งกว่าตลาด เนาะเซ็ตลงไม่ลงนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็ลุ้นทำ all time high ซะด้วยเนาะ ถัดไปครับเป็นตัวติดล้อสับติดล้อเนี่ยก็ค่อนข้างลงมาเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่า RSI ทำสัญญาณ bullish divergence แล้ว ดังนั้น มองว่าณปัจจุบันเนี่ยติดล้อมีลุ้นนะครับ มีลุ้นฟื้นตัวนะ ไปหาแนวต้านที่ระดับ 19บาท90 กับ 21 บาท ซึ่งถ้าหากมองเชิงของพื้นฐานประกอบด้วยเนี่ย เราจะเห็นว่า target price นะครับอยู่ที่ระดับ 28 บาท 30 สตางค์ โดยมี average โดยมีตัวของ target price ที่ต่ำที่สุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 23 บาท เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะดูโอเคนะครับ upside เยอะนะครับ แล้วก็ recommend ออกมาทางโซน buy หมดนะครับ มีโฮอยู่เจ้าหนึ่ง ดังนั้นในเชิงของพื้นฐานและเทคนิคสำหรับตัวติดล้อค่อนข้างดูดีครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นตัว UV Univenture นะครับ ก็ราคายังทำ new low ต่อเนื่องนะครับ RSI เองก็ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวแต่อย่างใดนะครับ อยู่ในโซน oversold อยู่ ดังนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ต้องระมัดระวังนะครับในการเทรด เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะ หุ้นที่ทำ new low new low มาเรื่อยๆเนี่ยต้องระมัดระวังเราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าการที่หุ้นทำ new low เนี่ยมันหมายถึงว่าแบบมันเป็น downtrend แบบชัดๆเลยนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วคิดอะไรไม่ออกก็อาจจะ stop loss หรือเปล่า อันนี้ก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าราคาไหลหลุดมาสัก2บาทเนี้ยนะครับ ก็น่ากังวลนะครับ แนวต้านเนี่ยก็ให้อยู่แถวๆโซนสัก2บาท24กับ2บาท36นะสำหรับตัวของ UV นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ก่อนจากกันไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ